สวัสดีครับ หลังจากที่เรานะครับทำการ modify นะครับ เพิ่มกำลังวัตต์ power นะครับ ตัวนี้นะครับ WORLDTECH นะครับ เรามาดูรายละเอียดนะครับว่าผมทำอะไรไปบ้างนะครับ ตัวแรกนะครับที่ผมเปลี่ยนก็คือ MOSFET นะครับ เปลี่ยน MOSFET 4 ตัวนะครับ 2 คู่ เป็น 3205 นะครับ ตัวนี้ทนไฟได้ 110 แอมป์ นะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็น capacitor อันนี้คือเพิ่มนะครับ เพิ่มเป็น 2,200 ไมโครฟารัดอีก 2 ตัว นะครับ พันหม้อแปลงใหม่นะครับ อันนี้คือลูกเดิมนะครับ ขนาดเล็กมาก นะครับ ลูกเดิมนะครับ ขนาดเล็ก อันนี้คือทำใหม่นะครับ ดูขนาดต่างกันนะครับ อันนี้คือพันลูกใหม่นะครับ ตัวต่อไปก็จะมีตัวนี้นะครับ อันนี้เพิ่มให้ นะครับของเดิมก็ใส่มา 2,200 นะครับ เพิ่มให้อีก 3,300 นะครับ เป็น 5,000 อันนี้ก็เหลือๆนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนตัวนี้ นะครับ เพื่อให้ทนไฟมากขึ้นนะครับ แล้วก็วิธีใส่นะครับ ก็จะ ยกให้เหนือพื้นนะครับ เพื่อที่จะระบายความร้อนนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับมีความร้อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนภาค output นะครับ ภาค output ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ผมจะไม่ใช้ Bipolar 2SA 1943 นะครับ ถ้าดูตามข้อมูล Data Sheet นะครับ ตัวนี้จะรับไฟได้ 250 ที่ 15 แอมป์ นะครับ สูงสุด นะครับ ส่วนตัวนี้ นะครับ TIP 3536 นะครับ รับกระแสได้สูงสุดก็คือ 25 แอมป์นะครับ ต่อตัวนะครับ ต่อตัว 25 แอมป์ ส่วนไฟก็อยู่ประมาณ ผมจำไม่ได้นะครับไฟ อันนี้ก็คือประมาณนี้ นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะมาวัดไฟ DC ก่อนนะครับ ก็คือที่ขั้วลำโพงนะครับ ไฟจะต้องไม่ออกนะครับ เป็นไฟ DC จะต้องไม่ออกที่ขั้วลำโพง นะครับ เดี๋ยวผมทำการวัดไฟ DC ก่อน วัดทุกชั้นนะครับ จะต้องไม่มีไฟ DC รั่วออกมาไม่งั้นนะครับลำโพงจะเป็นเครื่องกำเนิดควันทันที เอ้ย ใช่ครับลำโพงจะเป็นเครื่องกำเนิดควันทันที อันนี้นะครับตั้งที่ DC โวลต์นะครับ ตัวนี้ผมจะใช้ ตัว switching ตัวเล็กในการวัดนะครับ เพราะว่าถ้าใช้ตัวใหญ่ test มันจะเสียงดังนะครับ เราเอาไว้ test กำลังวัตต์ก็พอ ดูนะครับไฟเข้า ดูไฟนะครับ 0.4 ตัวต่อไป มี ประมาณนี้นะครับ ซึ่งน้อยมากเกือบไม่มีเลยนะครับออก 0.0 ถ้ามีไฟ DC ออกนะครับ power จะทำการตัดทันทีนะครับตัดการทำงาน power จะไม่ให้เครื่อง on นะครับ ก็ต่อไปก็จะไปเทสกำลังวัตต์นะครับ ผมนะครับจะเทสที่โหลด 8 โอห์มก่อนนะครับ ก็ไฟจ่ายนะครับ 14 โวลต์ความถี่ 1 กิโลเฮิรตซ์นะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับวัดไฟ output วัดสัญญาณนะครับอันนี้ก็คือวัดกระแสของไฟที่จ่ายให้ตัวเครื่อง นะครับ ก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ ไฟเข้าแล้วนะครับ ขีบนะครับอยู่ที่30 โวลต์นะครับขีบ เอาไม่ขีบนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือ วัดจากขั้วลำโพง นะครับ 25.83 นะครับอันนี้คือสัญญาณไม่ขีบตัวนี้คือกระแสที่กินนะครับก็คือ 10.92 นะครับที่โหลด 8 โอห์ม นะครับ ก็จะมาคำนวณการกินไฟนะครับ 10.92 นะครับคูณด้วย 14 อันนี้นะครับ กินไฟที่ 152 วัตต์ นะครับที่โหลด 8 โอห์มส่วนกำลังวัตต์ที่ทำได้นะครับ 25.83 คูณ 25.83 หาร 8 นี่คือกำลังวัตต์ที่ทำได้นะครับที่โหลด 8 โอห์มก็คือ 83 วัตต์นะครับ ไปนะครับจะเทสที่โหลด 4 โอห์ม นะครับ โหลดที่ 4 โอห์มนะครับ ไฟเข้าแล้วนะครับ นี่คือคลิปนะครับอยู่ 26 นะครับไม่คลิป อันนี้คือ ไฟ output นะครับ 22.95 นะครับ สัญญาณไม่ขีบกระแสกินอยู่ที่ 18.5 แอมป์นะครับ โหลดสูงสุดนะครับที่ 4 โอห์มนะครับ ก็จะมาคำนวณนะครับ การกินไฟก็คือ 18 คูณด้วย 14 นะครับ กินกำลังวัตต์ไปนะครับ 252 วัตต์ ส่วนกำลังวัตต์ที่ทำได้นะครับ 22.95 คูณ 22.95 กับหารด้วย 4 นะครับ อันนี้คือกำลังวัตต์ที่ทำได้นะครับ ที่โหลด 4 โอห์ม 131 วัตต์นะครับ ที่โหลด 4 โอห์มนะครับ ต่อไปนะครับจะ test ที่โหลด 2 โอห์ม นะครับ test ที่โหลด 2 โอห์ม ไฟเข้าแล้วนะครับ ขีบนะครับอยู่ที่ 19 โวลต์นะครับ โหลดที่ 2 โอห์ม นะครับ อันนี้ไฟ output นะครับ 17.8 นะครับ สัญญาณอันนี้ไม่ขีบนะเกือบนะครับ ส่วนกระแสนะครับกินอยู่ที่ 27.3 แอมป์ นะครับ ก็จะมาคำนวณนะครับ 27.3 คูณ 14 กำลังวัตต์นะครับที่กินก็คือ 382 วัตต์นะครับ ส่วนกำลังวัตต์ที่ทำได้นะครับ 17.80 คูณ 17.80 หาร 2 นี่คือกำลังวัตต์ที่ทำได้นะครับ 158 วัตต์นะครับ ที่โหลด 2 โอห์ม นะครับ ต่อไปนะครับ test bridge นะครับ จะ test bridge ที่โหลด 4 โอห์มนะครับ ไฟเข้าแล้วนะครับ bridge 4 โอห์มนะครับ ขีบอยู่ที่ 33 นะครับ อันนี้ นะครับ output นะครับ 31.34 สัญญาณไม่ขีดนะครับกระแสที่กินก็คือ 46 แอมป์ นะครับ 46 แอมป์ก็จะมาคำนวณ 46 คูณ 14 นะครับ 664 วัตต์นะครับส่วนกำลังวัตต์ที่ทำได้นะครับ 31.34 คูณ 31.34 หาร 4 บิตนะครับ245 วัตต์นะครับบิตที่โหลด 4 โอห์มนะครับ 245.5 วัตต์ ต่อไปนะครับก็มาวัดไฟ นะครับ จากภาคจ่ายไฟนะครับที่จ่ายให้ภาคขยาย นะครับที่พันใหม่ นะครับจะอยู่กี่โวลต์ เรามาดูนะครับ เดี๋ยวนะครับ เรามาดูไฟนะครับ ว่าจะออกกี่โวลต์ 42.5 โวลต์ นะครับไฟนะครับที่พันใหม่นะครับ 42.2.3 ประมาณนี้ นะครับ ก็ นะครับสำหรับตัวนี้นะครับถือว่า มาเดิมๆนะครับเป็น power ที่มีกำลังวัตต์ต่ำมากแล้วก็ เหมือนเขาทำมาแบบง่ายๆนะครับ โครงนะครับโครงสร้างก็อลูมิเนียมนะครับบางมากนะครับ บาง นะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่ใส่มานะครับส่วนมากจะเป็น เกรดที่เป็น power amp สเปคต่ำนะครับก็กำลังวัตต์ก็เทสให้ดูนะครับตัวก่อนทำการ modify นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ นะครับ ก็ทำการโม power amp นะครับแล้วก็มาเทสกำลังวัตต์ให้ดู นะครับว่าทำอะไรไปบ้างนะครับแล้วก็ทำแล้วนะครับกำลังวัตต์มันเพิ่มเท่าไหร่ นะครับมันเพิ่มอีกกี่วัตต์ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์แล้วก็กดแชร์ คลิปนี้นะครับ ด้วยนะครับส่วนวันนี้นะครับ ก็สวัสดีครับ